สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ TFEX Station ค่ะ สถานีลงทุนของคนรุ่นใหม่ รายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทยนะคะ โดยสัปดาห์นี้เช่นเคย อยู่กับดิฉันปาล์มศินิดาเพชรวิรกุลพร้อมกับทีมงานค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะในช่วงของการจับกระแสอนุพันธ์นะคะวัดอุณหภูมิ แล้วก็จับทุกปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบในรอบสัปดาห์ต่อตลาดหุ้น แล้วก็ตลาดอนุพันธ์เองด้วย ซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างผันผวนในบางวันนะคะแต่ว่าโดยรวมก็ยังคงเป็นลักษณะของการ sideway up แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านสำคัญสำคัญ 1,590 1,600 เนี่ยหลายคนก็ตั้งไว้เลยนะคะเป็นแนวต้านหลักๆ แต่ยังไม่ทะลุไปได้สักทีค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเทรนด์เนี่ยยังดูของการเป็นลักษณะของการ sideway up และถ้าย้อนกลับไปสักเล็กน้อยนะคะไปจนถึงต้นปีเลยไม่เล็กน้อยไกลออกไปนิดหนึ่งต้นปีที่ผ่านมานะคะปลายปี 2556 เนี่ยตลาดหุ้นไทยหรือว่า Set Index อยู่เพียง 1,298 เอง แต่ว่าล่าสุดวันนี้นะคะกลางเดือนกันยายนกำลังจะหมดไตรมาส 3 เข้าสู่ไตรมาส 4 แล้วนะคะตลาดหุ้นไทยก็ทะยานไปได้ 200 กว่าจุดนั่นคือปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา 1,580 จุดค่ะนัยยะแบบนี้นะคะมีฟันฟลอที่ไหลเข้ามายังตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง ถ้าสังเกตดูตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนนะคะมาจนถึงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีเม็ดเงินหรือว่านักลงทุนเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยเกือบหมื่นล้านทีเดียวนะคะนัยยะแบบนี้เองมีผลอย่างมากต่อภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเพราะว่าทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะปัจจัยจากต่างประเทศไม่จับตามองก็ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะก็ปรับตัวขึ้นมาแต่ว่าบางวันก็ผสมปนเปรอดูปัจจัยใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเรามีการประชุม FOMC นะคะคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะมีขึ้น 16-17 กันยายนนี้ค่ะตลาดก็มีการคาดการณ์กันแล้วนะคะว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการณ์หรือเปล่า คุณเจเน็ตเยเลนนะคะประธานของธนาคารกลางจะส่งสัญญาณอะไรออกมาอีกหรือเปล่าด้วย ซึ่งตอนนี้ตลาดก็ถือว่ายังไม่ได้ขยับไปไหนมากนะคะก็เฝ้ารอดูปัจจัยที่จะส่งผลซึ่งเป็นปัจจัยหลักของตลาดหุ้นด้วย อีกหนึ่งตลาดนะคะอย่างตลาดหุ้นยุโรปเองนะคะก็ได้รับแรงกดดันพอสมควรเลยนะคะเพราะว่ามีข่าวในเรื่องของปัจจัยนะคะในเรื่องของสกอตแลนด์เองก็ดีนะที่อยากจะลงประชามติแยกตัวออกจากการเป็นสหราชอาณาจักรด้วยนะคะบรรยากาศเช่นนี้เองก็กดดันภาพรวมของตลาดหุ้นพอสมควรเลย และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่อยากจะไฮไลท์กันให้เห็นเลยนั่นคือทิศทางราคาของทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ร่วงลงไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทำโลในแต่ละวันอย่างต่อเนื่องเลย ก่อนหน้านี้อาจจะเห็น 1,280 90 กว่าเหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์แต่ล่าสุดนี้อยู่ที่ประมาณ 1,238 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์เท่านั้นเอง ได้รับแรงกดดันมากขนาดนี้นะคะท่ามกลางทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง บทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ปรับตัวลดลงไปด้วยเช่นเดียวกัน ทิศทางที่มีลักษณะค่อนข้างผันผวนแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น หรือว่าตลาดโภคภัณฑ์อย่างทองคำเราจะวางกลยุทธ์ในการลงทุนยังไงดี แล้วก็นักลงทุนที่สนใจในลงทุนในตลาด TFEX นะคะจะมีการปูพื้นฐานมีหัวใจสำคัญที่เราจะต้องจับจุดอย่างไร ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยค่ะ